สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ คนพิการ และเด็กแรกเกิด ค่ะ เดือนธันวาคม 2567 เงินจะเข้าบัญชีในวันไหน วันที่เท่าไหร่ ไปฟังกันให้ชัดๆ กันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับกลุ่มเปราะบางโดยปกติแล้วนะคะ โดยปกติแล้วกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ เงินจะเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์นะคะ ภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน หากวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆ ค่ะ มาดูวันที่ 10 ค่ะ วันที่ 10 เดือนธันวาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันหยุดราชการนะคะ วันรัฐธรรมนูญค่ะ เพราะฉะนั้นกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ เงินจะเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม 2567 นะจ๊ะค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆ ท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่า เอ๊ะ เดือนธันวาคม 2567 ค่ะ คนพิการ ผู้สูงอายุ เด็กแรกเกิด เงินจะเข้าบัญชีในวันไหนค่ะ ก็คงจะชัดเจนแล้วนะจ๊ะว่าเงินจะเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม 2567 ค่ะ ผู้สูงอายุตามช่วงอายุตามขั้นบันไดเหมือนเดิมค่ะ ช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาท ช่วงอายุ 70 ถึง 79 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาท ช่วงอายุ 80 ถึง 89 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทนะจ๊ะ คนพิการ คนพิการอายุต่ำกว่า 18 ปีค่ะ รับเบี้ยยังชีพความพิการ 1,000 บาท และอายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะ ก็เช่นเดิม รับเบี้ยยังชีพความพิการอยู่ที่ 800 บาทนะจ๊ะ ค่ะ เด็กแรกเกิด เด็กแรกเกิดค่ะ ก็ 600 บาทค่ะ 600 บาทค่ะ ต่อคนต่อ 6 ปีนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆ ท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะ สรุปแล้วในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุหลายๆ ท่านก็สอบถามมา เอ๊ะ แล้วจ่ายแบบถ้วนหน้า 1,000 บาทจะได้ในช่วงไหนค่ะ ช่วงนี้ผอ.น้อยก็ติดตามข้อมูลข่าวสารให้ค่ะ ก็ยังไม่ได้รับความคืบหน้านะคะ ค่ะ ตามที่มติคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐค่ะ ซึ่งได้มีการประชุมไปแล้วเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานะคะ ค่ะ ก็มีมติจ่ายแบบถ้วนหน้า 1,000 บาทค่ะ ตอนนี้ก็คงจะต้องรอนะคะ รอคณะกรรมการชุดใหญ่และมติ ครม. ค่ะ ว่าจะอยู่ในช่วงไหน ผอ.น้อยก็พยายามติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ เพื่อที่จะนำมาประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางนี้นะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ค่ะ หรือท่านใด หรือท่านใดที่จะร่วมแสดงความคิดเห็น หรือจะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนาค่ะ การย้ายภูมิลำเนาของผู้สูงอายุ ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรจะได้รับสิทธิ์แบบต่อเนื่องจากที่เดิมมาที่แห่งใหม่ค่ะ ก็ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อย ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ